อาจารย์ชัยวัฒน์พอแสนนะครับวันนี้ เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศนะครับนี่ก็สวยอยู่แล้วนะ
สวยทุกวัน วันนี้สวยมาก
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อคราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันที่ผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน แต่รักฉันคือฝันไป ฝันไป เข้ากลางดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อคราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักคือดวงจันทร์ รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน แต่รักฉันคือฝันไป คือฝันไป ลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวัน ฉันฝันไป
ในวันนี้ และสืบไป สักครั้งด้วยกัน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุดท้ายแล้ว ขอพระเจ้าอวยพรให้สุขสันต์ในวันนี้ ให้มีความชื่นชมยินดีในวันนี้ และสืบไป ให้มีความชื่นชมยินดีในวันนี้และสืบไป และ
ด้วยจิตชื่นใจ นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจแท้จริงที่ นะครับพี่น้องทุกคนได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับร่วมแบกแอกในงานของพระเจ้าแล้วก็ได้ มีโอกาสได้ทำหน้าที่นะครับในงานของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ จริงๆแล้วก็ถือว่านะครับอาจารย์ด้าก็เป็นเสมือนกับของขวัญนะครับเป็นดังการอวยพรของพระเจ้าเป็น มาถึงในชีวิตของเราในครอบครัว นะครับจริงๆแล้วก็ เรียกว่าเป็นการจัดเตรียมของพระองค์ นะครับที่ นะครับก่อนที่จะมีโอกาสได้เจออาจารย์ด้านี่ก็คืออาจารย์ก็ได้ถวายตัวในการเรียนพระวจนะพระเจ้านะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ตัดสินใจนะครับแล้วก็ตั้งใจที่ จะมีส่วนในงานพระเจ้านะครับช่วงนั้นก็ไม่ได้เป็นช่วงที่ คิดว่าจะรับใช้พระเจ้าอย่างยาวนานแต่เชื่อว่าเป็นเรื่องของการทรงเรียก การจัดเตรียมที่พระเจ้าทรงเคลื่อน เตรียมทั้งจิตใจเตรียมทั้งความพร้อมแล้วก็เตรียมสภาวะต่างๆที่ให้ทุกอย่างเริ่มต้น ซึ่งอาจารย์ด้าก็มาจากอีกแนวหนึ่งซึ่งก็เป็นแนวที่จริงๆแล้วครอบครัวกำลังก่อนะครับเรียกว่าทุกคนกำลังมีความงดงามในชีวิตอาชีพและหน้าที่ต่าง นะครับพี่ชายของอาจารย์ด้าก็ทำงานอยู่แบงก์ชาติ นะครับแต่ละคนแต่ละคนก็เป็นสายข้าราชการแล้วก็เป็นสายที่ดูเหมือนว่านะครับก็คือน้องเล็กเนี่ย นะครับวันนี้ก็มีน้องอีกคนหนึ่งก็เจริญรอยตามนะครับแล้วก็อาจารย์ด้าก็เป็นนักการเรียนรู้แล้วก็เป็นคนที่รักการเรียนต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงวิถีชีวิตของการดำเนินชีวิตในโลกนี้ ถ้ายังคงทำงานอยู่ที่กระทรวงอยู่แต่ตอนนี้ก็พูดถึงเกษียณก็ไม่ต่ำกว่า 48 อย่างต่ำ 48 49 ก็ยังสามารถที่จะดำเนินชีวิตแต่ว่า นั่นก็คือสิ่งที่เป็นงานสุดท้ายของอาจารย์ด้า แต่ว่าพระเจ้าก็ทรงเรียกเข้ามาสู่เขาเรียกว่าพระราชกิจอันสำคัญ ซึ่งเป็นพระราชกิจนะครับเป็นข้าราชการเสมอกันแต่เป็นข้าราชบริพารของพระเยซูคริสต์ที่เป็นข้าราชการสวรรค์ ดังนั้นทุกๆอย่างก็ บรรทัดฐานที่ก้าวเดินตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็เป็นดังการจัดเตรียม เป็นดังบรรทัดฐานที่พระเจ้าได้ทรงโปรด มอบให้ และทุกสิ่งที่เป็นภารกิจที่ผ่านชีวิตมาแต่ละช่วงเวลาต่าง30 กว่าปี นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่านั่นก็คือ พระพรของพระเจ้าที่ได้เดินก้าวมานะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันภาพของอาจารย์ด้าก็เป็นภาพดังผู้อุปถัมภ์แล้วก็เป็นผู้ที่มีความ โดดเด่นนะครับแล้วก็เด็ดเดี่ยวในความเชื่อแล้วก็การนำ ซึ่งก็เป็นแกนหลักสำคัญที่อาจารย์ด้าก็เป็นเช่นนั้น ฉะนั้นคนที่เป็นลูกแกะสายจันด้าก่อนที่จะมาแต่งงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้นำระดับหลักๆนะครับที่ขึ้นมาค้ำจุนงานของพระเจ้าในยุคปัจจุบันนี้ นะครับขึ้นเป็นกัปตันรุ่น2รุ่นถัดไป และรุ่นนี้ก็ เกิดผลเป็นรุ่นถัดไปรุ่น3รุ่น4ที่ได้ขึ้นมาอยู่ นี่ก็คือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้นเองเนี่ยสิ่งที่พี่น้องควรได้รับก็คือ การรับแบบอย่างกับสิ่งที่เรากำลังดำเนินชีวิตปัจจุบันและการก้าวไปอนาคตที่เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะส่งผ่านถ่ายทอดนะครับถ้ามันก๊อปปี้ได้ก็คงก๊อปปี้ไปแล้ว ถ้ามันส่งผ่านแล้วก็เป็น save แบบข้อมูลแบบคอมพิวเตอร์ก็คงได้ แต่ว่าการที่ยืนเป็นแบบอย่างนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ที่ยืนหยัดอยู่ในทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์นะครับ อาจารย์เองทั้งสองก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสถานการณ์ของวิกฤตผ่านสิ่งต่างก็เชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้ผ่านนั้นเป็นดังการจัดเตรียม เป็นดังการที่พระเจ้าทรงฝึกปรือ เป็นดังสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้ได้เรียนรู้กับสิ่งที่อยู่ในสถานการณ์ต่างๆและก็การก้าวเข้าไปสู่อนาคต ก็อยากพี่น้องได้ รับเรียกว่าพระพรแห่งการเรียนรู้พระพรแห่ง แบบอย่างพระพรแห่งการที่ได้ตัดสินใจ หลายสิ่งหลายอย่างแน่นอนครับว่า มันเป็นเหมือนบ้านที่มันไม่ได้สามารถก่อสร้างได้วันเดียว ไม่ใช่เป็นบ้านแบบน็อกดาวน์เอาชิ้นส่วนมาปะ เพราะว่าคนนั้นก็ถูกสร้างประดิษฐ์ประดอยรายละเอียดทั้งภายในและภายนอก กว่าทุกคนจะตกแต่งและงดงามนั้น ไม่ใช่เป็นงดงามตามใจแต่เป็นงดงามตามสายพระเนตรพระเจ้า จึงไม่ได้เป็นเรื่องง่ายบางเรื่องที่ กว่าจะเข้มแข็งได้เหมือนก่อสร้างกว่าจะรอปูนเซ็ตตัว กว่าจะก่อขึ้นอีกชั้นหนึ่ง กว่าจะดูแบบต่างๆแต่ละคนต่างๆนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องอดทนรอคอยด้วยความรักด้วยความจดจ่อต่างๆอาจารย์ด้าก็เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน ก็อยากให้ สิ่งที่นะครับจะก้าวไปข้างหน้านั้นก็ให้ ได้เห็นการนำการเจิมของพระเจ้า และก็การอวยพรในภารกิจต่างๆที่อยู่ข้างหน้านะครับก็คงมีความหลากหลายมิตินะครับ คือเราเป็นครอบครัวที่ตื่นขึ้นมาก็มีงานมารอแล้ว ก็คือไม่ต้องไปรองาน ก็คือมีภารกิจนะครับซ้ายขวาหน้าหลังที่มีอยู่ก็ ขอพระเจ้าให้พระปัญญาการเจิมการรับรอง นะครับสุขภาพ นะครับแล้วก็ได้เห็นถึงการนำได้เห็นถึงการเจิมของพระเจ้าที่ จะนำในข้างหน้าตลอดปีแล้วก็ให้มีพละกำลัง ให้มีความมั่งคั่ง นะครับความมั่งคั่งน่าจะใกล้ๆมาแล้ว นะครับก็ ขอให้เห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าได้อยู่ท่ามกลาง แล้วก็ได้เห็นทุกสิ่งที่ได้จับต้องนั้นพระเจ้าทรงสถาปนา ไม่มีอะไรที่ หยุดยั้งยับยั้งในสิ่งที่จะนำทุกอย่างก้าวไปข้างหน้าก็เห็นการสนับสนุนของพระเจ้าในตลอดปีข้างหน้านะครับ Happy Birthday นะครับ
เป็นภาพที่ประทับใจใช่ไหมครับ นะครับขอบคุณท่านอาจารย์ธำธงโพสมนะครับที่กล่าวอวยพรในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณ
กล่าวอวยพรขอบคุณ
อวยพรและขอบคุณนะครับท่านอาจารย์นะครับเริ่มต้นในคนแรกนะครับเราจะเรียนเชิญอาจารย์เบสนะฮะ
ครับ ใช่ครับจากอำเภอ
นะครับ
เมือง
อำเภอเมืองและหลุมแก้วนะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับ ก็ผมน่าจะเป็นคนเดียวที่หลงเหลือรู้จักอาจารย์ด้าตั้งแต่อาจารย์ด้ายังไม่แต่งงานนะครับ ในห้องประชุมนี้นะครับ ก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้ มีโอกาสรู้จักอาจารย์ด้านะครับ อยากจะบอกว่า ก่อนช่วงที่อาจารย์ด้ารับใช้ยังไม่แต่งงานเนี่ย อาจารย์ด้าจะมีลูกแกะที่สนิทกับผมหลายคน และหลายคนในจำนวนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ สร้างแรงบันดาลใจผมในการ เป็นคนที่อ่านพระคัมภีร์ เป็นคนที่ทำให้อยากเรียนพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์นะอาจารย์ด้าอาจจะไม่รู้แต่นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมว่าลูกแกะอาจารย์ด้ามีผลต่อผมในการที่สร้างแรงบันดาลใจที่ตัดสินใจเรียนพระคัมภีร์ส่วนหนึ่ง แล้วผมเชื่อว่าอาจารย์ด้าก็เป็นคนหนึ่งที่สอนคนให้ มีชีวิตในการเดินติดตามพระเจ้าในการอยู่เพื่อพระเจ้านะครับ เวลา รับใช้อาจารย์ด้า ที่คริสตจักรแห่งนี้ก็เห็นเลยว่าอาจารย์ด้ามักจะมาถามด้วยความห่วงใยสมาชิกทุกคนว่าแต่ละคนเป็นยังไงอยู่ยังไงสบายดีไหม ก็รู้สึกว่าประทับใจว่าอาจารย์ด้าเป็นศิษยาภิบาลที่ดูแลสมาชิก ในทุกด้านนะครับ ก็อยากหนุนใจ จากวันเกิดอาจารย์ปีนี้ครับก็อยากหนุนใจอาจารย์ว่าผมเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรอาจารย์ในการที่จะสามารถสร้างคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในห้องประชุมนี้ในการที่จะเป็นผู้นำอำเภอเป็นผู้นำในการทำงานแกนต่างๆนะแล้วก็ วันเกิดปีนี้ขอให้อาจารย์นั้นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมี ชีวิตที่การเกิดผลอาจารย์คิดสิ่งไหนเห็นความสำเร็จในทุกด้านครับพระเจ้าขออาจารย์ครับ
อาเมนและนี่คือคำอวยพรจากอาจารย์เบสนะครับในอำเภอเมือง และไปที่
ค่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะอาจารย์ด้าค่ะแล้วก็ขอเป็นตัวแทนของอำเภอลำลูกกานะคะในการที่จะได้มีโอกาสอวยพรอาจารย์ด้าในปีนี้นะคะก็ขอ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับชีวิตของอาจารย์นะคะที่เราเห็นจริงๆว่าอาจารย์ยินดีทำงานหนักแล้วก็เป็นแบบอย่างในการที่ อยากจะเป็นจุดยืนคือความสำเร็จในการเดินติดตามพระเจ้าทุกด้านจริงๆไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพจิตใจและจิตวิญญาณของอาจารย์เองอาจารย์เป็นแบบอย่างให้เราสามารถก๊อปปี้ท่านได้ทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพท่านก็ฝึกฝนตนเองในการที่จะ ได้รับผิดชอบงานด้านต่างๆมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็การเรียนรู้ที่สูงขึ้นได้ถ้าเกิดขนาดคนอายุน้อยๆกว่าอาจารย์ยังไม่กล้าไปเรียนต่อแต่อาจารย์กล้าที่จะไปเรียนต่อเพราะว่า เชื่อมั่นในพระเจ้าที่พาอาจารย์ทำแล้วอาจารย์เชื่อว่ามันสำเร็จมันก็สำเร็จตามที่อาจารย์ตั้งใจทำจริงก็รู้สึกว่ามันว้าวนะถ้าสำหรับเราถ้าเราบอกว่าเราต้องไปเรียนต่ออีกสักใบนึงเนี่ยเราอาจจะทำไม่ได้ <laughs> เหมือนที่อาจารย์ทำให้เราเห็นใช่ไหมคะแล้วก็ด้านอื่นอาจารย์ก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองใช่ไหมคะก็จริงๆเป็นแบบอย่างที่ถ้าเราเดินเนี่ยเราสามารถเป็นแบบอย่างท่านได้ทุกเรื่องจริงๆนะคะก็ประทับใจชีวิตอาจารย์ด้ามากนะคะแล้วก็ปีนี้ก็อยากเห็นจริงๆว่าอาจารย์ด้าเองก็ อยากเห็นพวกเราเติบโตใช่ไหมคะเราอยากเห็นพวกเราเป็นทีมงานที่เก่งได้เหมือนกับอาจารย์ที่ทำได้เราก็อยากเก่งเหมือนอาจารย์นะคะแล้วไม่ใช่แค่เราแต่เราอยากคลอดคนข้างๆคน ต่อไปจากเราเนี่ยให้สามารถที่จะเก่งขึ้นมาเก่งงานเก่งฝ่ายวิญญาณเก่งชีวิตเหมือนกับอาจารย์ด้วยเช่นกันนะคะก็ เราตั้งใจว่าเราจะทำให้ได้และสำเร็จร่วมกับอาจารย์นะคะในปีนี้เพราะว่าปีนี้ทุกคนไม่เติบโตไม่ได้แล้วเราต้องเติบโตไปด้วยกันใช่ไหมคะก็ขอสัญญากับอาจารย์และพระเจ้าว่าเราจะเติบโตไปกับผู้นำและอาจารย์แล้วก็รับใช้ให้เกิดผลในอำเภอลำลูกกาค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ยงนะครับขอบคุณนภาครับผู้นำที่อวยพรนะครับลำดับต่อไปนะครับ
คุณนภานะคะพี่โยที่ได้มา
เราจะขอเรียนเชิญนะครับ พี่กวางนะครับพี่กวางจาก UN นะครับ ได้มากล่าวอวยพรนะครับเตรียมทิชชู่เลยนะครับเตรียมทิชชู่เลยนะครับ
เอเมนค่ะ ก็เป็นตัวแทน
ทางนี้ เอาเลยอาจารย์ โจเอาตลกเสร็จแล้ว
เอเมนค่ะ ก็เป็นตัวแทนสถาบันนะคะ ก็ ไม่ได้เป็นคนแรกนะคะ ที่รู้จักอาจารย์ตอนแต่งงานแล้ว <laughs> ก็รู้จักอาจารย์ตอนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็ เดิมทีก็คืออยู่ลาดกระบังนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ ก็รู้จักอาจารย์ตั้งแต่ วันแรกที่ <laughs> ย้ายหมายถึงว่าย้ายสถานที่ใหม่ที่โออ่ากว่าเดิมใช่ไหมคะ แล้วก็ อาจารย์ตู่อาจารย์ด้าก็เป็นคนที่ <laughs> เป็นพี่เลี้ยงนะคะ ติดตัวแล้วก็ดูแลชีวิตมาถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็เสริมสร้างชีวิตนะคะ จนทำให้ชีวิตของข้าพเจ้าเนี่ยสามารถที่จะเป็นชีวิตที่เป็นพรให้กับน้องๆนะคะในการดูแลงานสถาบันนะคะ ก็ประทับใจชีวิตอาจารย์ด้านะคะ ในเรื่องของการที่ทำงานเป็นระบบนะคะ อันนี้ต้องชื่นชมอาจารย์นะ เพราะว่าเราก็ไปทำงานหลายที่ แล้วก็รู้จักหลายคนเราก็รู้ว่าคริสตจักรเราเนี่ยทำงานเป็นระบบจริงๆนะคะ หมายถึงว่ามีการทำงานที่เป็นโครงสร้างชัดเจนนะคะ มีระบบแบบแผนที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำงาน หรือว่าเรื่องของการบริหารงานนะคะ แล้วก็เรื่องของการอดทนนะคะ เราต้องรู้เลยว่าผู้นำของเราเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนมากนะคะ เพราะว่า ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะกับ ที่รักที่อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะหมายถึงอาจารย์ด้าถ้าเปรียบเทียบที่เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในโบสถ์ที่ต้องแบกรับเรื่องราวต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นนะคะ พวกเราเปรียบเสมือนลูกของอาจารย์ใช่ไหมคะ เราก็เป็นลูกที่แบบดื้อบ้างงอแงบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ แม่ก็โอ๊ยปวดหัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาจารย์ก็ทนแล้วก็ยืนหยัดเป็นคนที่ยืนระยะจนมาถึงทุกวันนี้ ซึ่งก็เป็นแบบอย่างให้กับชีวิตของเราในการที่เราก็จะลุกขึ้นมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าใช่ไหมคะ เราก็เชื่อว่าน้องๆสถาบันทุกคนก็ พร้อมที่จะร่วมมือร่วมใจกันในการตบเท้าที่จะรับใช้ <laughs> ไปกับอาจารย์ด้านะคะ ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้อาจารย์สวยขึ้นนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกคนเห็นด้วยไหมคะ <laughs> ไม่ ขอตังค์ด้วยค่ะ <laughs> แล้วก็ ไม่เพียงแค่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็ขอให้คริสตจักรของเราเนี่ยแข็งแรงผ่านการบริหารจัดการของอาจารย์นะคะ แล้วก็ ก็เชื่อว่าก็รู้แหละว่าอาจารย์ตั้งเป้าตั้งมั่นนะคะ แล้วก็มีภาระใจสูงสุดนะคะ ก็เรื่องของการที่จะซื้อที่ดินในการที่จะสร้างคริสตจักรนะคะ ก็ขอให้สิ่งที่อาจารย์คาดคิดไว้เนี่ยไม่เกินปีหน้านะคะ เราก็จะได้ที่ดินแล้วก็ได้คริสตจักรผ่านที่พวกเราก็จะร่วมมือร่วมใจไปกับอาจารย์ด้วยกันนะคะ เอเมน
ขอบคุณนะครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะอาจารย์
ตัวแทนจากสปพนะครับ กลุ่มซีเนียโป BMW ครับ ก็วันเกิดอาจารย์นะครับ ก็รู้สึก ส่วนตัวนี้ก็จริงก็เป็น อยู่คริสตจักรความหวังปทุมธานีมาตั้งแต่ยุคแรกๆเนาะ ถ้าที่นี่ก็ถัดจากพ่อบุญมีก็เป็นผมแล้วก็ครอบครัวนะฮะแล้วก็เห็นอาจารย์ตั้งแต่เข้ามาที่มาดูแลคริสตจักรปทุมตั้งแต่วันแรกนะครับ ก็ ถ้าเปรียบ ครอบครัวที่นี่เนี่ยเหมือนครอบครัวอาจารย์ก็เปรียบอาจารย์ตู่เหมือนพ่อ นะครับ แล้วก็อาจารย์ด้าก็เปรียบเหมือนแม่นะครับ ก็เราทั้งหลายเนี่ยทั้งหมดทุกคนเนี่ยก็อยู่ภายใต้การดูแลนะครับปกคุมนะครับ อาจารย์ด้าก็ประทับใจนะเรื่องของความรักความห่วงใยใส่ใจในรายละเอียดของพี่น้องทุกคนนะฮะใครเป็นอย่างไรอาจารย์ด้าก็จะคอย สอดส่องแล้วก็รับรู้แล้วก็แสดงความห่วงใยผ่านมาทางผู้นำหรือไปดูแลด้วยตัวเองนะครับ นี่คือความประทับใจแล้วก็ ก็ในวันเกิดนี้นะก็ขอให้อาจารย์นะฮะเป็น มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ มีความสำเร็จ ลุล่วงในสิ่งที่ตั้งใจไว้เป้าหมายที่อยากเห็นการเกิดผลในคริสตจักรหรือในแผนการงานของพระเจ้าผ่านชีวิตของอาจารย์ ซึ่ง ทุกอิริยาบถที่อาจารย์แสดงมานั่นคือพลัง นะพลังที่ออกมาจากความตั้งใจนะ มันสัมผัสได้ถึงพลังความตั้งใจที่อาจารย์มีอยู่นะถ่ายทอดออกมานะครับก็ขอให้ทุกสิ่งนั้นสำเร็จแล้วก็ให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งกายใจจิตวิญญาณเปรียบเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรนะฮะปกคลุมความร่มเย็นทั้งฝ่ายร่างกาย กายภาพและฝ่ายวิญญาณของพี่น้องเราทุกคน เราในกลุ่มสปพนี้ก็ยินดีที่จะร่วมรับใช้และจะทำให้แผนการงานของพระเจ้านั้นเกิดผลนะครับในกลุ่มสปพ ทุกคนนะครับทุกคนมีความตั้งใจเอเมนไหมครับ เอเมนนะครับเราก็ขอ Happy Birthday อาจารย์ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
กลุ่มสสพนะครับ
ลูกแกะบอกว่าไม่ต้องพูด
ครับ
นิดนึงแล้วกันค่ะ ก็ Happy Birthday อาจารย์ด้าค่ะ ขอให้อาจารย์ด้ามีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทั้งความสุข ร่ำรวยลูกแกะ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองค่ะ แล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่เห็น ถึงความสำเร็จทุกๆด้านของอาจารย์ที่ตั้งใจไว้ค่ะ แล้วก็ อยากให้ทุกคนได้ลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้า ผ่านชีวิตของอาจารย์ด้าเหมือนที่ข้าพเจ้าเคย
นี่
ได้ลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้า
นี่ภาพนิ่ง นี่ถ่ายวิดีโออยู่ภาพนิ่งกดตรงนี้เลย
มาก้าวมาโดยการที่อาจารย์หนุนใจเราอะไรเงี้ยทั้งครอบครัวเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า เรามาถึงวันนี้ได้เพราะเรามีผู้นำที่ มีใจกล้าหาญมีใจอดทนแล้วก็มีใจที่รักแกะ และเชื่อว่าแล้วก็มีใจในการรักพระเจ้ามากด้วยอะไรเงี้ย อาจารย์เป็นแบบอย่างในทุกๆอย่างในทุกเรื่อง แล้วก็ สิ่งหนึ่งก็คืออยากให้อาจารย์มีความสุข กับการ กับลูกแกะ เนาะ <laughs> กับลูกแกะกับลูกแกะกับ ความตั้งใจที่อาจารย์ตั้งใจไว้ค่ะ
ครับขอบคุณครับและเป็นผู้นำนะครับลำดับต่อไปนะเป็น ทุกท่านพูดด้วยความประทับใจนะพูดด้วยความแบบ
อาจารย์ครับขออนุญาตครับขอให้อาจารย์ก็
ครับผม
ตัวแทนของ พายุบังก็ให้พระเจ้าก็ วันเจ้าของวันเกิดก็ให้อวยพรให้ความสุขและให้มี กำลังต่อสู้พระเจ้าเอเมนต่อสู้เรื่องการชนะเอาจิตวิญญาณของพระเจ้าเป็นคำสอนของพระองค์หรือเหมือนอาจารย์แม่หรือเหมือนสอนอาจารย์แม่คนที่คนขึ้นไป แล้วก็ ความครั้งคือท้อใจว่าพระเจ้า องค์ตัวเราเคยเป็นตัวแทนของพระเจ้าตัวเราเป็นลูกของพระเจ้าก็วันเกิดของอาจารย์ด้าขอให้ความสุขไปพอแล้วเจ้าหนึ่งต้องกล่าวไว้ก่อน
เดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณนะครับ เป็นหนึ่งในทีมงาน อะไร วันเกิด น่ารักมากนะครับขอบคุณพี่อเล็กซ์ด้วยนะครับที่นะครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญนะครับพี่อเล็กซ์พี่น้อยนะตัวแทนอำเภอคลองหลวงนะครับเรียนเชิญครับกล่าวอวยพรนะครับ
ครับขออวยพรวันเกิดอาจารย์ด้านะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ สิ่งที่ข้าพเจ้าขอขอบคุณพระเจ้าอย่างที่สุดสิ่งแรกก็คือความรักและความรอด ที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้ และสิ่งที่สอง คือขอ ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงให้อาจารย์ด้าอานุภาพเกิดมาในโลกใบนี้ ตลอดระยะเวลา 3-4 ปี ที่ได้รู้จักอาจารย์ด้า ข้าพเจ้าได้เห็นชีวิตของอาจารย์ด้า ส่งผลกระทบและช่วยเหลือผู้คนอย่างมากมาย ขอขอบคุณอาจารย์ด้าสำหรับทุกสิ่งที่อาจารย์ด้าทำด้วยชีวิตและทำให้เห็นเป็นแบบอย่าง ในทุกด้านทั้งความรักความซื่อสัตย์ความทุ่มเท การให้อภัยความมุ่งมั่นที่จะทำให้นิมิตและน้ำพระทัยของพระเจ้ามุ่งมั่นที่จะทำให้ เปรียบเสมือนนิมิตในสายเลือดท่านอาจารย์ด้าไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนอาจารย์ด้าจะไม่แสดง อาการความเหน็ดเหนื่อยออกมาให้เห็นเลยเพื่อไม่ให้คนรอบข้างต้องห่อเหี่ยว หลายครั้งที่ข้าพเจ้ารู้ว่า อาจารย์ด้าเหนื่อย และเพลียมากแต่งานที่รับผิดชอบและมีผลต่อจิตวิญญาณ และชีวิตของผู้คนแล้ว อาจารย์ด้าจะสู้และทำจนสำเร็จให้จนได้ อาจารย์ด้าเป็นแบบนี้ ตลอดเสมอต้นเสมอปลายทั้งเทศนาสั่งสอนทำทุกอย่างเพื่อเห็นชีวิตคนดีขึ้นพัฒนาขึ้นและอาจารย์ด้าเป็นคนขยันมาก ไม่เคยหยุดที่ศึกษาหาความรู้และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อนำมาถ่ายทอดให้แก่พี่น้องสมาชิก ความหวังปทุมธานี สุดท้ายนี้ขอ ขอพระเจ้าอวยพรให้อาจารย์ด้าได้รับพระพรอย่างเต็มล้น เพื่อจะเป็นพระพรต่อไปยังผู้คนมากมาย และขอให้อาจารย์ด้า ได้เห็นผู้คน ดีขึ้นในทุกด้านอย่างที่อาจารย์ด้าตั้งใจ และปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้เห็น ทุกท่าน ขอบคุณครับ สุขสันต์วันเกิดอาจารย์ด้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ
เย้นี่คือ พี่อเล็กและพี่น้อยพี่น้อยพูดทางไม่ดีครับโอเคเป็นครอบครัว
ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับชีวิตท่านอาจารย์ด้านะคะท่านเป็น ผู้ที่ยึดมั่นในพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วท่านก็ยืนหยัดในพระวจนะตลอดเวลานะคะแล้วท่านก็ตัดสินใจเลือกพระเจ้าก่อนในทุกๆด้าน ข้าพเจ้าก็เห็นชีวิตของท่านไม่เคยที่จะ ไปซ้ายไปขวาแต่ท่านเดินตามพระวจนะทุกข้อทุกตอนในปีนี้ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรอาจารย์นะคะให้มีสุขภาพกายใจจิตที่ดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและขอพระเจ้าอวยพรในทุกงานทุกอย่างที่อาจารย์ได้จับต้องขอให้จำเริญขึ้นในทุกๆด้านขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอบคุณพี่ออนนะครับแล้วต่อไปจะขอเรียนเชิญนะครับ มอบของขวัญ วันคล้ายวันเกิดก่อนนะครับโดยจะขอมอบภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับภาพรวมเรียนเชิญพี่ยงนะครับเป็นตัวแทนมอบของขวัญให้กับอาจารย์และอันนี้เป็นของภาพรวมของคริสตจักรนะครับขอเสียงปรบมือครับ และลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญพี่หนึ่งพี่นันนะครับมอบของขวัญในภาพส่วนตัวให้กับอาจารย์เรียนเชิญออกมาได้เลยนะครับ และต่อไปก็เป็นพี่อเล็กพี่น้อยนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีเพื่อต่อแถวมอบเลยนะครับ พี่หนึ่งพี่นันขึ้นได้เลยนะครับ
ด้านบนได้เลยครับ
เดินด้านบนได้เลยนะครับ แล้วก็พี่อเล็กพี่น้อยนะครับลำดับต่อไป แล้วก็ ต่อจากพี่เล็กพี่น้อยก็เป็นครอบครัวสิมงามพี่อ้วนนะครับเป็นตัวแทนในการมอบครับ และสุดท้ายนะครับก็คือแม่ละเอียดนะครับเรียนเชิญด้านข้างเวทีได้เลยนะครับต่อไปได้เลยครับ ต่อไปพี่อเล็กพี่น้อยครับเรียนเชิญได้เลยครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่ไม่มีรายชื่อมอบบนเวทีเดี๋ยวหลังจบโปรแกรมสามารถมอบ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มอบได้อาจารย์ส่วนตัวได้นะครับก็เข้ามากล่าวอวยพรอาจารย์ได้นะครับ ครอบครัวสิมงามได้เลยนะครับทางครอบครัวได้เลยนะครับ หลังจากครอบครัวสิมงามก็จะเป็นแม่ละเอียดนะครับ มั่งคั่งเกิดผลนะครับ เปลี่ยนจากหนึ่งผลเป็นหนึ่งเข่งได้ไหมครับ